จุดมุ่งหมายในชีวิตคือการแสวงหาจิตวิญญาณของคุณนะครับ อันนี้เราลองพิจารณาดูนะ ว่าเกิดมาคนเราตามหาอะไรนะครับ บางคนเราอาจจะบอกว่าเราก็ตามหาความร่ำรวยตามหาชีวิตที่มีความสุข เอ่ออะไรนะมีความมั่นคงสะดวกสบายนะครับ แต่ในท้ายที่สุด บางทีเราก็จะเห็นนะครับว่าคนที่มีเงินจำนวนมาก คนที่เขาบอกว่าโอ้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเขากลับไม่มีความสุขในชีวิต เหมือนกับมันยังขาดอะไรบางอย่างนะครับ ดังนั้นเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่ออกแสวงหานะครับ แม้กระทั่งตัวเองมีครบทุกอย่างแล้วอย่าง พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะครับเจ้าชายตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีครบทุกอย่างในชีวิตหมดแล้วนะ นะมีทั้งปราสาทราชวังนะสามีมีภรรยามีลูกแล้วก็มีทุกอย่างพร้อมหมดเลยแต่ว่ายังรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรอยู่ มันต้องไปตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นก็คือจิตวิญญาณนะครับ
จริงๆมันเหมือนกับการเดินทางของเราจะไม่จบไม่สิ้นนะคะได้อะไรมาก็ไม่พอจนกว่าจะถึงสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็คือจิตวิญญาณเมื่อไหร่ที่เราพบจิตวิญญาณแล้วอย่างอื่นเราก็จะไม่อยากได้แล้วแต่ว่าเราจะอยาก ลึกเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกสู่จิตวิญญาณจนกระทั่งที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญเลยแต่ถ้าก่อนหน้านั้นจะได้อะไรมาอะไรมามันก็ยังไม่พอนะคะ
ครับผม
ภาพขยายอันนี้ก็คือระบบจักระแล้วนะคะเมื่อกี้เราเห็นสามช่องพลัง เห็นจิตวิญญาณที่หัวใจนะคะตรงนี้เราจะเห็นว่าจักระหลักๆในร่างกายเนี่ยค่ะมีอยู่เจ็ดจักระด้วยกันนะคะจักระที่หนึ่งใต้สุดเลยนะคะใต้กระดูกสามเหลี่ยมนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คุณไกรวันตั้งต้นเอาไว้นะคะว่าท่านคงสงสัยว่าแล้วตกลงจักระมันคืออะไรนะคะอันนี้ก็อาจจะบอกสั้นๆนิดนึงนะคะว่า จักระเนี่ยถ้าเราใช้ภาษาของคนสมัยปัจจุบันเรียกอยากจะเรียกว่าซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชัน คือ จักระเนี่ยเป็นที่บรรจุคุณสมบัติอันประเสริฐนะคะของมนุษย์มีไว้หมดเรียบร้อยแล้ว แต่เหมือนมีโทรศัพท์มีแอปแต่ไม่ได้ต่อ Wi-Fi ก็เลยเข้าไม่ถึงคุณสมบัตินั้น
ครับผม ดังนั้นก็คือเอ่อถ้าเผื่อเราสามารถเปิดระบบได้นะเปิดระบบให้ให้มันทำงานได้เนี่ยทุกอย่างก็จะเชื่อมต่อได้นะครับ
จักระแต่ละจักระในตัวเรา มีจุดสะท้อนอยู่บนมือด้วยนะคะที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกว่าเดี๋ยวต่อไปท่านจะรู้ด้วยว่าจักระตนเองเนี่ยผิดปกติไหมหรือจักระเราดีไหมเนี่ยก็ตัวอย่างเช่น จักระที่สี่นะคะจักระหัวใจเนี่ยเขาจะมีจุดสะท้อนอยู่ที่นิ้วก้อย ถ้าเราเป็นโรคหัวใจ เราไม่มีความสุขเลยขาดความรัก หรือเราไปอกหักมาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีไฟฟ้าช็อตนะคะ อยู่ที่นิ้วก้อยตลอดเวลา อันนี้คือเดี๋ยวนะต้องพลังกุณฑลินีขึ้นนะคะ ถ้าพลังกุณฑลินีท่านยังไม่ขึ้นเนี่ย อาการนี้ก็จะยังไม่เกิด
ครับผมก็คือจะเป็นเหมือนกับประสบการณ์ที่ เรารู้สึกถึงการทำงานของพลังและระบบกายละเอียดและจักระครับ เหมือนกับว่าเราเริ่มสามารถสัมผัสถึงการทำงานของพลังได้นะครับการเปลี่ยนแปลงว่าจะดีอะไรดีอะไรไม่ดีแต่สามารถรู้สึกได้นะครับ
เราอาจจะเรียกว่าตัวรู้ก็ได้นะคะ ทำให้เรารู้จักตนเองอย่างถ่องแท้นะคะ อันนี้เป็นภาพสรุปนะคะ สรุปว่าวันนี้เนี่ยที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในสัจโยคะนะคะ มีแกนหลักอยู่ สี่ห้า เรื่อง กุณดลินี จิตวิญญาณ จักระ สามช่องพลังนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้จะนำเราไปสู่การรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา ก่อนหน้านั้นเราจะยังไม่รู้จักนะคะ แม้เราแม้แม้เราคิดว่าเราจะรู้จักตัวเราสินะคะ เราชื่อนี้พ่อแม่ของเราเลี้ยงเรามา เรามีความจำเกี่ยวกับเรื่องราวของเราตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน แต่ทั้งหมดนั้นนะคะ เราจะบอกว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ
ก็คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยจะเป็นวิธีการฝึกเพื่อจะปลุกพลังในตอนเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวหลังจากเรานั่งสมาธิกันสั้นๆแล้วเนี่ยเราจะกลับมาอธิบายต่อนะครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียนไปเราจะเห็นว่าเอ่อ เราทำยังไงถึงจะเข้าสู่จักระในการเปิดได้นะครับจริงๆแล้วในในสหโยคะนั้นเราจะเปิดทั้งเจ็ดจักระเลยนะครับแต่ว่าเรามีวิธีที่นุ่มนวลแล้วก็ ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาแบบนี้นะจะทำให้พลังขึ้นได้นะครับเราจะไม่ได้ใช้วิธี ในการใช้กำลังหรือว่าใช้ความพยายามนะครับสิ่งหนึ่งในสหโยคะคือว่า เราใช้ความพยายามไม่ได้นั่นแหละ เราไม่ใช้ความพยายาม เราไม่ใช้ความพยายามคือเราใช้ความตั้งใจใช้สติแต่เราไม่ได้ใช้ความเพ่งหรือความพยายามที่มากเกินไปนะครับ
เราจะอาศัยสิ่งที่เรียกว่าเป็นความปรารถนาที่บริสุทธิ์ยิ่งของเราเองนะคะ ในการที่จะอัญเชิญให้พลังกุณฑลินีตื่นขึ้นมา เดี๋ยวระหว่างการทำสมาธิท่านจะได้เห็นว่า คำอธิษฐานแต่ละคำที่จะเชิญให้พลังกุณฑลินีขึ้นเนี่ยเป็นคำอธิษฐานที่บริสุทธิ์มาก ซึ่งในชีวิตของเราเราอาจจะเคยนึกถึงบ้าง แต่อาจจะไม่เคยอธิษฐานจิตอย่างนี้เลยก็ได้ จุดมุ่งหมายในการปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้พ้นทุกข์หรือไม่นะคะ
จุดมุ่งหมาย
ถ้าคำถามเป็นเช่นนี้เนี่ยใช่นะคะ
ใช่
เพื่อให้พ้นจากสิ่งที่ร้อยรัดเราไม่ว่าจะเป็น อัตตาอุปตาอุปทานโทสะโมหะนะคะ นี่คือจุดมุ่งหมายแน่นอนค่ะ
ก็คือเราจะเริ่มต้นที่ ความเงียบก่อนนะความเงียบการที่สติที่บริสุทธิ์นะครับเข้าสู่จิตวิญญาณนะครับเป็นการเดินทางการเริ่มต้นก้าวที่หนึ่งของเราหลังจากนั้นเนี่ยพอหนทางทุกอย่างมันเปิดแล้วจะต้องถึงปลายทางเนี่ยคุณก็จะเห็นในแง่ว่าจะต้องเดินไปทางไหนยังไงนะครับมันจะง่ายตรงนั้นนะครับดีกว่าว่าเหมือนกับจะไปเชียงใหม่แต่ไม่รู้จะขึ้นรถสายไหนหรือจะขึ้นรถไฟดีขึ้นเครื่องบินดีอะไรเงี้ยเพราะไม่มีแผนที่ก็จะงงไปหมดนะครับมันก็จะไปมั่วไปหมดเลยมันก็ไม่ถึงสักทีแต่ว่าพอคุณได้สหจะโยคะคุณจะเหมือนกับคุณได้แผนที่แล้วนะเปิด Google แบบอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวต้องไปทางนี้แบบนั้นจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับผม
All of you, all of you are in my heart. And I love you very much. I love you very much.
When I meditate, I feel like I'm in heaven, where everything is peaceful and there's nothing that can disturb me. It's quiet and peaceful. That's what I feel.
Sahaja Yoga is a very precious gift to mankind given by Sri Mataji Sri Nirmala Devi. Our heart says, with all love and care, come, Mother calls for all peace, bliss and joy. More than hundred forty countries practice Sahaja Yoga, and people from all walks of life, faith, culture, religion can practice it.
Meditation is such a soothing thing, such a beautiful way of connection with the divine, that all your problems get solved in that meditative mood. It takes out all the negative thoughts. It takes out all the discouraging things.
The power of divine love resides within us, and it is called the Kundalini Shakti and is known since ancient times. Once the Kundalini is awakened within us, it nourishes the whole system and gets connected with the all-pervading divine cosmic energy. When this connection is established, we are in the complete protection of the divine and we get rid of any kind of fear, depression and all sort of diseases.
This is the blessing of your own seeking. So the time has come for all of you to become divine. To enjoy yourself, make others enjoy you.
วิดีโอ intro ให้ดูนะครับว่าท่านคุณแม่สุวตีได้สอนสโยคะอย่างไรแล้วก็ให้การตระหนักรู้กับผู้คนมากมายได้อย่างไรนะครับประเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ การนั่งสมาธิด้วยกันนะครับ พี่นกจะอธิบายในตอนเริ่มต้นไหมครับหรือว่าเราจะดูวิดีโอคลิปนั้นของ
ก็อาจจะเกริ่นนิดนึงนะคะว่าในการ
ก่อนนิดนึงครับ
นั่งสมาธิแบบสัจโยคะโดยเฉพาะเริ่มแรกเลยนะคะเราจะเริ่มจากให้การตระหนักรับการตระหนักรู้ในตนเองก่อนเนี่ย กระบวนการท่านคงอยากทราบว่าเราทำยังไงนะคะจริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะหนึ่ง คืออาศัยแรงปรารถนาที่บริสุทธิ์ของเรานะคะคือการอธิษฐานจิตที่บริสุทธิ์นะคะคำอธิษฐานจิตเหล่านี้ จะช่วยชำระล้างคุณสมบัติของจักระต่างๆที่ปิดอยู่ แล้วก็ทำให้จักระเปิดจนกระทั่งพลังกุณฑลินีสามารถจะเดินทางขึ้นนะคะสู่กลางกระหม่อมของเราทะลุกระหม่อมไปได้ อันที่สองที่เราต้องการก็คือมือขวานะคะมือขวาเนี่ยเป็นมือแห่งการกระทำเราจะใช้มือขวาของเรานะคะวางยังจักระต่างๆนะคะเราจริงๆเราไม่ต้องวางมือทุกจักระนะคะ ในเริ่มต้นของการรับการตระหนักรู้ เราจะวางมือขวาไว้ที่หัวใจซ้าย เพราะหัวใจซ้ายคือที่สถิตของจิตวิญญาณนะคะ จากนั้นเราจะเลื่อนมาที่ หน้าท้องด้านซ้ายนะคะ เลื่อนลง ตรงนี้คือที่สถิตของ กุรุตัตวาหรือหลักการแห่งกุรุ หมายถึงความสามารถของเรานะคะ ที่เราจะเป็นคนบังคับบัญชาจิตใจของเราเอง อารมณ์ของเราเอง ความคิดของเราเองนะคะ คุณสมบัตินี้จะต้องตื่นขึ้นมาก่อนนะคะ ความสามารถที่จะอยู่เหนืออยู่เหนือกิเลสทั้งปวง อันนั้นเรียกว่า แล้วก็บังคับบัญชาตนเอง อันนี้เรียกว่ากุรุภายในนะคะ ซึ่งมีอยู่ในตัวทุกคน เราต้องปลุกกุรุภายในของเราให้ตื่นก่อน ลงมาอีกนิดนึงตรงที่เรียกว่าท้องน้อยนะคะ ตรงนี้เป็นจักระที่สอง ตรงนี้คือที่สถิตเหมือนเป็นซอฟต์แวร์นะคะ ความรู้ที่บริสุทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดทั้งหมด ความรู้ที่จะนำเราเข้าสู่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ที่นี่นะคะ แต่ยังไม่เปิดนะคะ เราก็จะต้องมีคำอธิษฐานจิตขอคุณสมบัติของจักระนี้นะคะ จากนั้นเราจะเลื่อนกลับมาที่วอย เลื่อนกลับมาที่หัวใจซ้ายนะคะ จากนั้นเราจะวางมือขวาไว้ที่ บริเวณ ระหว่างคอกับไหล่นะคะ ตรงนี้คือจักระที่ห้าซ้าย สิ่งที่ตรงตรงจักระที่ห้าซ้ายตรงนี้ค่ะ เป็นที่สถิตของความรู้สึกผิดของเรา ข้ามภพข้ามชาตินะคะ เราอาจจะอยู่มาแล้วเป็นพันชาติเนี่ย ความรู้สึกผิดที่เราเคยทำมาในอดีตจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเอาออกยากมาก ตรงนี้จึงต้องอธิษฐานจิตเยอะนิดหนึ่งนะคะ สิบหก ครั้ง จากนั้นเราจะมาถึงจักระที่เปิดยากที่สุด ที่เรียกว่าอักยะจักระตรงหน้าผากนะคะ ตรงนี้คือที่สถิตของอัตตา และอุปทานนะคะ super ego แล้วก็อีโก้ของเรา ตรงนี้เราจะต้องก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราจะย้ายมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังของศีรษะคือ back อักยานะคะ ตรงนี้คือ อ ที่สถิตของอดีตของเราอีกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราจะต้องขออภัย ตั้งจิตขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักระนี้ถึงจะเปิดได้ ท้ายสุดคือจักระที่เจ็ด ที่เรียกว่าสัสราระหรือดอกบัวพันกลีบนะคะ จะอยู่ที่เหนือกระหม่อมของเรา เราจะกางมือขวาของเรา ใช้กลางมือขวา จุดกึ่งกลางมือขวาเนี่ยค่ะ กดที่กลางกระหม่อมนะคะ แล้วก็กางนิ้วออกนะคะ เราจะก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้วก็ เราจะใช้ใจกลางฝ่ามือนวดตามเข็มนาฬิกานะคะ เจ็ดครั้ง นะคะ เพื่อกระตุ้นจักระที่เจ็ด แล้วเราก็จะมีคำอธิษฐานจิตนะคะ เพื่อกระตุ้นให้จักระที่เจ็ดเปิด